riderauto TV
นี่เป็น EP ที่ 2 ของการรีวิวเข็มขัดโอ๊ตรุ่นพิเศษทามาชีคอมโบเวอร์ชันแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดู EP ที่ 1 เนี่ย กดไปดูตามลิงก์ข้างบนนี้ก่อนได้นะ ถ้าใครดูแล้วก็ไปดูส่วนที่เหลือกันต่อได้เลยครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ
พวกเรา
riderauto TV ครับ
คลิปแรกของปีใหม่นี้เรามี X Sound OOO Driver Tamashi Combo Version ครับ เป็นที่ตั้งโชว์เป็นของที่ระลึกครับ
ใช่มันมีเสียงด้วย
ข้างในก็จะมีตัวเหมือนเข็มขัดโอสแบบนี้
ใช่
นะครับ แล้วก็มีแป้นสแกนเดิลแบบนี้ แล้วก็มีอะไรไม่รู้อีก2อย่าง แบบนี้เหมือนเหรียญ
ดูว่ามันต้องเป็นเสียงเพลง
ใช่ ก็มีลำโพงน่าจะมีเสียงเป็น2อันแบบนี้ แล้วก็เป็นแท่นนี่ใสๆวันนี้ตอนแรกก็มองเอ๊ะอะไรมันหายไปออกมาเป็นแท่นแบบนี้ครับ ต่อไปเราจะมาดูนี่กันนะ ผมขอเรียกว่าพวงกุญแจทามาชีคอมโบแล้วกัน มันจะมีความพิเศษยังไงมีเสียงอะไรบ้าง ก็
ไปดูกันเลย
ไปดูกันเลยครับไปเลย ตัวเมทัลมันจะออกเป็นสีแดงแดงหมดเลยนะ แดงแบบไม่ไล่สีเลย ข้างหลังก็เป็นแบบนี้ แกะไม่ได้เหน็บไม่ได้ เอาไว้แกะใส่ฐาน ข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็นใน โอ๊ตทามาชีคอมโบเห็นไหมครับ ทากะแล้วก็อิมจินช็อกเกอร์แบบนี้นะ นี่เป็นลำโพง ทีนี้ก็เป็นสายพวงกุญแจให้มาด้วยเลยคือแบบห้อยได้แบบนี้ครับ ลองฟังเสียงกันว่ามีเสียงแบบไหนบ้าง เสียงแรกครับ เสียงที่2เฮนชินเสียงที่3สแกนเมดันเสียงที่4ทากะอิเมจินช็อกเกอร์ ร่างทามาชิคอมโบ ใน movie เหรียญที่5แล้วมันจะวนกลับไปเสียงแรกใหม่ เห็นไหมครับ ก็คือมี5เสียงนะ แล้วถ้าเกิดเรากดค้างมันจะกลายเป็นเสียง A Sound ทามาชิคอมโบเมื่อกี้แต่ถ้ายกขึ้นปุ๊บเสียงก็จะหยุดเลย ทำไม เห็นไหมถ้ายกขึ้นแล้วเสียงหมดหมายความว่ามันจะมีเสียงทั้งหมด5เสียงนะครับ แล้วก็คือกดไล่กันไป5เสียง1 2 3 4 5ก็มีเสียงสแกนเมดันมีเสียงร้องคอมโบแล้วก็ไปถึงเสียงเอฟเฟกต์ของทามาชิคอมโบนี้ แล้วพิเศษคือถ้าเรากดค้างมันจะลัดคิวไปเป็นทามาชิคอมโบเลย แต่ถ้าปล่อยมือขึ้นปุ๊บเสียงก็จะดับ โอเคนะเป็นไงชอบไหม สวยดีอันเริ่มเลยเนี่ย ไปดูอย่างอื่นต่อกัน ดับแล้ว นี่อีกชิ้นหนึ่งก็คือเจ้านี่ครับ ผมขอเรียกว่าพวงกุญแจอังซะงั้นนะ เราจะไปฟังเสียงเจ้านี่กันว่ามันจะมีเสียงอะไรบ้าง เนี่ยไปฟังพร้อมๆกัน
เย้
เหรียญอังยักษ์ครับ จำไม่ได้ว่าชื่อจริงๆมันคืออะไรแต่ว่ามันคือเหรียญอันเบ้อเริ่มแบบนี้ นะข้างหน้าเป็นรูปมืออังแล้วก็มีคำเขียน เดี๋ยวไปหาก่อนมันเขียนว่าอะไร แล้วก็มีลำโพงเห็นลายตรงนี้ไหมลายตรงนี้คือลายกางเกงในของวันพรุ่งนี้ของเอจิ ลายดอกสวยงามมาก สีตัวนี้พ่นมาเป็นสีทากะโทระบัตต้า ทาโทบะคอมโบนี่ไงเห็นไหมแดงเหลืองเขียวแบบนี้ครับ ข้างหลังก็จะเป็น ด้านหลังเหรียญเป็นแบบนี้เอาไว้ใส่ถ่านนะอันนี้มันเสียบไม่ได้นะจะแกะไม่ได้ว่ามันตันแบบนี้ครับเลย มาฟังเสียงกันว่ามีกี่เสียงครับ
またパンツか。
1
おい、アンク。
2
やはり期待通りのバカだ。
3
今日の宿も明日のパンツもなしだ。
4
またパンツか。
วนมาแล้วนะมีเสียง4เสียง คือผมเริ่มต้นด้วยเสียงแบบอังแบบเหมือนเสียงอังสบถอะใช่ไหม
おい、アンク。やはり期待通りのバカだ。今日の宿も明日のパンツもなしだ。またパンツか。
เนี่ยเสียงเนี้ยเป็นเสียงอังแบบทำปากกับถ้าใครเคยดูโอ๊ตเนี่ยจะรู้เลยว่ามันแบบเอกลักษณ์ของอังมากเวลาแบบรำคาญหรือเวลาอะไรสักอย่าง อันนี้ครับอันนี้ก็เป็นที่ห้อยเหมือนกัน อันนี้ถ้ากดค้างมันจะเป็นไดอะล็อกอีกอันหนึ่ง เพิ่มขึ้นมานะลองฟังนะ
俺たちはグリード。欲しがらなくてどうする。
มาเลยโอริจันจูกรีโดป่ะ ประมาณนี้ลองฟังอีกที
俺たちはグリード。欲しがらなくてどうする。
ซึ่งเสียงเนี้ยถ้าเรายกปล่อยมือปุ๊บเสียงมันจะหายไปเลยนะครับมันต้องกดค้างฟังให้จบ
俺たちは
เห็นไหมเสียงหยุดหายไปแล้ว นี่ครับนี่ก็คือจะทั้งหมดของเจ้าเหรียญยักษ์ อังส์อันนี้เลย ก็เรียบร้อยไปแล้วครับกับพวงกุญแจเมดันทั้งสองอันทั้งของโอเวอร์ทามาชีคอมโบแล้วก็ตัวอังนะ ออโต้ชอบไหนมากกว่ากัน
อันนี้
ทามาชีคอมโบใช่ไหมแต่ตัวพ่อชอบอังอ่ะเพราะว่าแบบ
ทำไม
นี่ไงพ่อชอบที่พ่อบอกพ่อชอบกางเกงในเห็นปะนี่เป็นลายกางเกงในของวันพรุ่งนี้ของเอจิเห็นปะ <laughs> พ่อชอบมากกว่าโอเคเหลือชิ้นสุดท้ายละที่เราจะไปรีวิวกันคือเจ้า Scandal อันนี้
ได้เลย
โอเคครับ ไป
เย้
อันนี้เป็นเจ้าสแกนเมดันครับ เหมือนที่สแกนเหรียญอะใช่ไหมถ้าเป็น DS เราจับตรงนี้จับแบบนี้นะแล้วก็ลูด ปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดนี่นะ ข้างหน้าก็เป็นเหมือนเหรียญนะครับขอบเหรียญ ข้างหลังก็ไม่มีอะไรตันเสียบไม่ได้เป็นร่องเหมือนร่องให้สไลด์สล็อตเฉยๆแบบเหมือนสไลด์กับเข็มขัดดีกันเนาะข้างหน้านี้กดได้ไหมกดไม่ได้ นะครับ กดไม่ได้อ่ะฮะ ถ่าน แล้วก็ กดปุ่มเสียงอยู่ปุ่มนี้นะลำโพงอยู่ ไงวะ หาดิลำโพง น่าจะมาจากรูนี้ลำโพง โอเคมาลองฟังเสียงกันครับมีเสียงอะไรบ้าง หนึ่ง สองเสียงเหรียญร้องเนาะ สามกดค้าง เหมือนตอนเราสแกนอะนะ เห็นไหม ก็รวมทั้งหมดเป็น4เสียงนั่นเองครับกับเจ้าตัว แกนเมทัลอันนี้ก็ถึงมันจะรูดไม่ได้มันแบบมันปึ๊ดมันไม่ได้ออกแบบมาให้รูดแบบรูดแล้วมีเสียง เนี่ยรูดปุ๊บมันไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรนะเพราะมันเป็นระบบปุ่มกดแต่มันก็โอเคเนาะ เสียงมันทำออกมาแบบคล้ายของจริงเลยอ่ะ
ใช่
โต้ถือที่พ่อหยิบของจริงหยิบของไอตัว DX ให้ดู เดี๋ยวโต้จะหยิบโต้หยิบถึงไหมหยิบ DX ข้างหลัง หยิบ DX เข้ามา โอเคไหม เนี่ยครับลองเปิดให้พี่เขาดูเนี่ยเราฟังนะครับเสียงมันออกมาได้เหมือนใกล้เคียงกันมากเลย เห็นไหม ต่อไปเป็นเสียงอะไร ถ้าเรากดค้างอย่างที่บอกถ้ากดค้างจะเป็นเสียงนี้
เหมือน
โอเคนี่คือเจ้าสแกนไปแล้วระวางแบบนี้ ครบเซตก็กลายเป็นหน้าตาแบบนี้นี่เองโอเคครับก็จบกันไปแล้วนะครับครบถ้วนทุกชิ้นกับเจ้า DX Sound
เอา
เจ้า DX Sound
เย็กซาว
OOO Driver Tamashi เวอร์ชันอันนี้นะครับกล่องพิเศษ งานพีบันไดอันนี้ก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์
กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้น้องออโต้กับพ่อโตด้วยนะครับ
ใช่ครับนะกด Subscribe กันเยอะๆนะครับตอนนี้เพจ ตอนนี้ YouTube เราก็ 3,000 แล้วนะ
โอ้
สวัสดีปีใหม่ทุกคนขอให้มีความสุขมากๆในปี 2564 นี้นะครับแล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ
โย่
ใส่แมส
ล้างมือบ่อยๆ
ล้างมือบ่อยๆห่างไกลโควิดกันนะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ยสวัสดีปีใหม่ครับ
riderauto TV
ตึงตึงตึง
ตึงตึง
อย่าลืม
俺たちはグリード。欲しがらなくてどうする。